ลงตรงนี้ด้วยเหรอแรงหมดแล้นี่ลงลงลงตรงนี้ต้องลตรงนี้ตรงนี้ต้องตรงนี้นี่ฮึไปเลยมันมีกล่องนะฮะกล่องเร็กเลี่งนไปเนะเชื่อแลวเลียกูเียะแล้วกูเลียะแล้ๆๆๆเียนะโอ้ยโอ้ยอรดพัดอร์ดเหตอนนี้อยู่สนามนยตนี้อยู่สนามน

เดากไอเย้ไอสัตว์และคือไอเย้เลยไม่เด็กเลยแล้วตอนในหวะมึงถึงจุดมึงค่อยพุ่งมาเว้ยหมดแรงแล้วนี่จะเกือบประมาณแบบเส่สารปสี่ดอทโอ้โอชิอตายอ่ะตายไอชินชักไอชินชักหมอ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  ไอ้เียไอ้แบกแบกมอ่บนหลังแบกมี่บนหลังไอ้เนียไอ้ชิ้นงมาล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 งมะวะอเนี่ยเนี่ยชิ้นกูหีวยู่กูออยอยูเอ้นี่ยไอนี่กูหิวแต่ไม่ใช่ไอ้ชิ้ขอดีคือไม่มียาแล้วเพื่อนแล้วก็คือมันชุบไม่ได้แค่คือแบบว่ามันมีแต่แครี่ขึ้นไปแต่ก็ขอยอมตายตายเพื่อน โอ้โหอริตายอริตายทรมาได้ไหมอี nice <offs> ้ตายทรมาได้ไหมเฮียตาตาไปแล้วเพื่อนเสียไม่ตายเหรอเ้ีแตมีอะไรใส่หมวกอยากให้มันหมกลมๆมันไม่ใส่ไม่ได้เหรอไม่ใส่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะก็มันนักเดินทางวะลกเสียลุกเสียโอ้อยาปินเขาด้เ มันอยู่ไหนอะด้านซ้ายด้านซ้ายแป๊บนึงนะได้มีเห็ดเดือดกินได้ป่าฮะได้เห็ดแล้วกูคิดแล้วตัวเบาลงเหรอเอเวอรี่ฮะแค่นั้นเฮ้ยชิบหายเห็ดพิษอ๋ออ้อยอ้อยไอชินกูจะไปเกิดมึงไม่ตายหรอกเพื่อนอ้อยอ้อยอ้อยอเอร่อ้อยอ้อย เออเอ่อหมดแล้วกระโดดเึงทีต่อไปพุ่งเอออะมึงองกดตอนตอนท้ายม่ต้องกดพุ่งไม่กดชิปอะตอนนั้นแรงมันไม่ต้องใช้แรงเว้ยโอเคเอ้ยเป็นแรงเพื่อสุดท้ายอะไรเงี้ยเห็ดนี้มันกินได้ไหมไปรีมึงจะรอไงให้มึงรอก่อนละหัวเราะวางถังใ้แล้วหรอไม่ห็นป่ะไม่เห็นป่ะไม่มีไม่มีโอเคกินได้กินได้กินเอาให้หมดเลย ควรที่ไม่เสียควยเลยสัส <laughs> เจออะไรในปากกินได้หมดอะ <laughs> ไม่ได้กินเองเลยสั์ไม่ได้กิน <laughs> โอ้ยั้งโคนอีพิษอะน,อ <laughs> <โ>อ <laughs> นี่พิษเหรอโอ้ยนี่แม่ <laughs> กัยกำลังกินกอปเปิ้ลแรกสัส <laughs> ตัวแมงม่วงเลย <laughs> <laughs> นี่ <laughs> ว้า ขึ้นไปได้ไหมได้ได้ขึ้นได้ชิลเลยนี่ไงอ้อมอ้อมแบบไต่ไต่วนๆข่าอยู่เราด้ต้องขึ้นฝั่งเนี่ยเฮ้ยฮึบฮึบซ้ายฮึบเฮี้ยเกี่ยแบบฮึบเปิร์ดแบบเราเล่นจริงไงเฮียเบิดเราปีนขาจริงเหรอฮึบงมึงจับไอ้นี่ไว้ก่อนนะฮึบ กระโดดจ้าโอเคเออสวยขลีขึ้นมารับมือฉันไว้รับมือฉันไว้สวยออโอเควันรีก,กูมีอะไรให้มึงดูไหนเฮ้ย w h a The t f u c k Is t h a t คืออะไรวะไม่รู้มันมีกล่องอะไรกล่องเล็กเลี่ยดอะ ไอ้เ่ยงไตายเลยไม่กระกเลยอะใช่ไอ้ยตรงนี้เลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอ้เราดูเงาของรดิคน่ารักวะไอ้เชี่ยโคตรเก๋โคตรเก๋ไอ้เี่ยน้องน้องวะเจี่ยวาตรงนี้มค่คยดีวะ ปม้อยู่งปีนมาอยู่ลองตรงนี้ได้ป่ะวะแรงหมดแล้วนี่ลงลงลงตลงตรงนี้ต้องลงตรงนี้ต้องลงตรงนี้มั้ยตายวะตายดอยเที่ยงแบบมันดูดิมันดูขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดอะไอ้ตอนที่มีกล่องอะเอออ่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลอกเราวะเออคิอย่างไงคิดอะไรคิอะไรเป็นยังไงหลอกเราคิอะไรเป็นยังไงทิพไพเฮ้ย

ความหนาวความหนาวขึ้นคานกุเห see, right? oh. Oh. ็นใช่ไหมกูเห็นแล้วไอชิ้นี่แ่ความหนาวมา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 ขึ้นเลยโอเคกูเห็นแล้กูเห็นแล้กูเห็นแล้วยิันเลยนเลยเจาสัวไม่ได้เลไม่ไดเลยไม่ได้เลยไไปเลยไม่ไดเลยไม่ไ้เลยไม่ได้ลยไม่ได้เลยไม่้เยไม่ได้เลไม่ไ้ลยไม่ได้เยไม่ได้เลยไม่ไเลยไม่ได้เลม่ไดเยไม่ได้เลยไมดเราม่ได้เลไม่ไยไม่ไ้ไมได้ไม่ไ้ยไม่ไ่ไไ่ไ หักงานแรงดีดีมาทำงาอนนี้ออโกรด้ยไอชีมันไล่ขึ้นมาโคตรเลยว่ะเพื่อนดี้ยตายโอเคหนาวไอชีข้าบนไม่มีที่พักข้าบนไม่มีที่พักเพื่อนเารไล่หนาวไอชีหนาวเลียกูเลียแลวกูเลียแลวกูเลียตด Ik moet alles zien. Ik weet niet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 .